ของเรียบร้อยดีครับ กรุณาถ่ายวิดีโอ โอเคถ่าย เรียบร้อยดีไม่มี ไม่มีรอยเสียหาย มันในกล่องที่หนาดี กล่องหนาดี แพ็คดีมาก โอ้ Ultrasonic Fogger คู่มือครับ แล้วอันนี้มันคืออะไร เห็นทุ่นลอยหรือเปล่า สองอัน ปลั๊กออกมาแล้ว ห่อมาอย่างดีเลยหนักปึกเลย โอ้สวยสวยสวย สวยมาก อันนี้น็อตมันคือ Ultra Ultra Sonic ดี ซี สี่สิบห้า ถึง สี่สิบแปด โวลต์ ใช้ไฟเยอะไหมเนี่ย หนักปึกเลย สวยดี ชอบ คู่มือการใช้ อันนี้คือน็อต อันนี้คือ ห่อสินค้ามาดีมาก นี่คืออะไร อ๋อ หม้อแปลงอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์อย่างดีเลย โอเคครับ ปลั๊กมาตรฐาน ต่อ อ๋อนี่ไง มันจะมีรอยปุ่มอยู่นี่ แล้วก็ อันนี้เป็นงี้ป่ะ ไม่รู้นะ เห็นในรูป เดี๋ยวให้หาทำดู โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ